ครับมาทอดลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบกันนะครับลูกชิ้นปลาระเบิดแล้วครับมาดูกันครับ ครับลูกชิ้นเราก็ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ อันนี้ลูกชิ้น เพิ่งมาส่งนะครับ อุณหภูมิที่เราใช้ปรับไว้นะครับ130องศาเหมือนเดิมครับ หม้อเราก็ร้อนพอนะครับ ก็เอาลูกชิ้นลงเลยนะครับ เราก็รอให้ลูกชิ้นเรา ลอยขึ้นมาก่อนครับเราให้คนนะครับ ครับลูกชิ้นเราก็ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็คนครับให้ลูกชิ้นมันพอง ตัวกลมๆสักนิดหนึ่งครับไม่ต้องให้พองมากนะครับ แล้วเราก็จะตักออกครับ แล้วเราก็จะเพิ่มไฟเป็น150องศาแล้วก็เอาลงทอดอีก1ครั้งนะครับ เราจะทอด2ครั้งนะครับ ครั้งที่2เราจะใช้เหล็กกดครับ เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ เพราะจะย่นระยะเวลาในการทอดครับ ถ้าเราทอดหม้อธรรมดาเราก็จะต้องคนประมาณ15นาทีครับนานครับ คนน้ำมันปานกลางไฟปานกลางแบบไม่ร้อนมากครับไปเรื่อยๆครับ ก็จะเสียเวลาครับอันนี้ผมก็จะใช้แบบ เวลาใน การทอดแบบรวดเร็วนะครับ ครับ อันนี้ลูกชิ้นเราก็เริ่มกลมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะให้พองอีกนิดนึงผมก็จะตักออกนะครับ ครับลูกชิ้นเราก็กลมแล้วนะครับลูกชิ้นเราก็กลมแล้วเราก็ตักออกครับ เราก็จะเอาลงทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ปรับไฟเป็น150องศาแล้วนะครับ เนี่ยครับเทคนิคครับ เอาออกครั้งแรกนะครับ เราไม่ต้องรอให้สะเด็ดน้ำมันนะครับเราก็เอาลงเลยครับ เนี่ยครับ เอาลงทอดเลยนะครับ เราก็คนเหมือนเดิมครับ คนรอบนี้จะคนให้ลูกชิ้นจนลูกชิ้นเรา ออกแข็งๆหน่อยนะครับเราก็จะตักออกอีกรอบครับ เราก็จะเอาเข้าอีกหนึ่งรอบแล้วก็ใช้เหล็กกดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนลูกชิ้นเรามันแข็งนะครับ ครับลูกชิ้นเราก็แข็งแล้วนะครับเราก็จะตักออกครับ เราก็จะเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับใช้เหล็กกดครับ กดประมาณ5นาทีเหมือนเดิมครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆครับ ครับ เราก็เอาลงอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้เราจะใช้เหล็กกดนะครับเหล็กที่เราใช้ทำมา เราก็ใช้กดประมาณ5นาทีครับ ครับเป็นการย่นระยะเวลาในการทอดนะครับ ครับ นี่เราก็วางตะแกรงครับเราก็กดเลยครับ กดประมาณ5นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูหลังจาก5นาทีผ่านไปนะครับ ครับหลังจาก5นาทีผ่านไปนะครับ ลูกชิ้นเราก็กรอบแล้วครับเราก็จะ เอาเหล็กนะครับออกนะครับ ครับ เราก็คน4ครั้ง 3-4 ครั้งครับ กรอบมากครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้ากดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ เนี่ยครับกรอบมากครับเราก็จะตักออกมา พักน้ำมันนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วครับ วันนี้ผมก็จะขอจบคลิป ทอดลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบปลาระเบิดนะครับ ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ